หก เมษายนนี้ยินดีต้อนรับครับ พระราชกิจจานุเบกษา อัยการสูงสุดยกฟ้อง พันตำรวจโท ดอกเตอร์ทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีทุกคน พ้นผิดทุกข้อกล่าวหาหลักฐานไม่เพียงพอพ้นมลทิน และบริสุทธิ์ มาฟังข่าวที่เกี่ยวข้องกัน ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในข่าวที่พาดหัวว่า ยกฟ้องทักษิณ คดีทีพีไออุทธรณ์ยืนสิ้นสุดระบุไม่เอื้อประโยชน์ จึงพ้นผิดอาญา มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ หรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ กรณีให้กระทรวงการคลังเข้าแทรกแซงฟื้นฟูกิจการ ทีพีไอ เนื่องจากไม่พบจำเลยเข้าไปเกี่ยวข้องกับการบริหารแผนบริหารกิจการ หรือรับโอนถือครองหุ้นของ ทีพีไอ ไม่ได้เป็นการเอื้อประโยชน์แก่ตนและพวกพ้อง การอุทธรณ์ของปปช.โจทก์ฟังไม่ขึ้นทุกประตู และผลตัดสินคดีถือเป็นที่สิ้นสุดยุติตามขั้นตอนของกฎหมาย ศาลยกฟ้องนายทักษิณ ชินวัตร ฐานความผิดมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คดีดังแทรกแซง ทีพีไอ เปิดเผยขึ้นที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง ยังไงก็ตามแต่ก็ต้องรอติดตามดูว่านายทักษิณ ชินวัตร จะกลับเข้าสู่ประเทศไทยหรือไม่ในวันที่ หก เมษายนนี้ ถ้ามีข่าวสารความเคลื่อนไหวใหม่ๆ ทางเราจะนำมาประกาศให้ทุกท่านได้รับฟังรับรู้กัน ฝากกดติดตามช่องโอ๊ตสตูดิโอด้วยนะครับ